วันนี้นะครับผมจะมาสอนแก้ปัญหาที่น่ารำคาญที่สุดของเกม Minecraft นะครับนั่นก็คือปัญหาแมปหายนั่นเองครับผมบอกเลยว่าใครที่เล่นมายาวนานนะครับเจ็บกันมาทุกรายแน่นอนฮะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมกันในช่องบัง303 Gamer ครับก็วันนี้นะผมก็จะมาสอนแก้ปัญหาแมปหายนะครับตามที่บอกไปต้นคลิปเลยเนาะเรียกว่าเป็นปัญหาระดับตำนานของ Minecraft ที่หลายๆคนเคยเจอนะครับผมนะต้องบอกก่อนนะว่าปัญหาสาเหตุแมปหายเนี่ยส่วนมากแล้วไม่ได้เกิดจากเราเองนะครับแต่มันเกิดจากเหตุจำเป็นเช่นบั๊กหรือบางคนแบบไปเผลอเข้าร่วมตัวเกม beta ออกไม่ได้หรือปัญหาต่างๆที่ทำให้เราเข้าเกมไม่ได้อย่างเงี้ยบางครั้งมันจำเป็นต้องลบตัวเกมใช่ไหมครับปรากฏว่าเวลาลบตัวเกมเนี่ยไม่ว่าจะปัญหาอะไรก็ตามเนาะแมปของเรามันหายไปด้วยครับยิ่งน้องๆมือใหม่หลายคนนะครับก็ไม่รู้แบบไม่ทราบว่าเกมจะเซฟไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไปลบแล้วก็เสียดายแมปสำคัญของเราก็หายไปเนาะวันนี้นะครับผมเลยจะมาสอนแก้ปัญหานั้นนะครับด้วยการ export map เป็น external file ออกมาเก็บภายนอกครับการที่เรานะครับ export map เป็น external file ใช่ไหมครับเราสามารถเอาไปเก็บไว้โฟลเดอร์ไหนก็ได้หรือจะส่งไปเครื่องเพื่อนส่งไปคอมหรือจะอัปโหลดขึ้นบนอินเทอร์เน็ตบนGoogle Drive อะไรอย่างเงี้ยเซฟเก็บส่วนตัวไปเลยก็ยังได้นะครับเรียกว่าช่วยเพิ่มความปลอดภัยจะลบเกมกี่ทีก็ไม่หายแน่นอนเนาะวันนี้ผมจะมาสอน export map เป็น external file ออกไปเก็บด้วยตัวเองนะครับวันนี้นะครับก็จะมาสอนเจาะลึกให้กับ Minecraft PE ภาคโทรศัพท์ก่อนนะครับก็ใครอยากจะให้สอนใน Java ใน Bedrock ในอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เนาะวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและทำตามได้ทุกคนเนาะมันมีวิธีแบบ manual เข้าไปทำด้วยตัวเองในไฟล์ลึกๆด้วยนะครับวันนี้ก็มาสอนวิธีง่ายที่สุดก่อนครับโอเคครับเตรียมโทรศัพท์ของเราให้พร้อมและไปเริ่มดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับผม
โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเครื่องน้องผมกันอีกแล้วนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาลงตัวเสริมปุ่ม Export Map ก่อนนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่า Minecraft PE ของเรานะครับยังไม่มีปุ่ม Export Map ในตัวเกมเองเหมือน Minecraft Bedrock เนาะ ปัจจุบันนะครับ Bedrock ในคอมใน Windows 10 เนี่ยไม่ต้องลงตัวเสริมก็ Export ได้แล้วนะครับ แต่ของ PE ยังต้องลงก่อนนะ ไม่งั้นไม่สามารถ Export จากตัวเกมได้เนาะ อ่ะ โอเค ก็ตรงนี้ทำการเลื่อนไปข้างล่างนะครับผม ก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียด add-on กันเองได้นะ แต่ผมจะพาไปโหลดเนาะ เลื่อนไปอีกนะฮะ เลื่อนไปอีกนิดนึง นี่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับผมดาวน์โหลดตรงนี้เนาะ เห็นไหมจะมีลิงก์สีเขียวตรงนี้ อ่ะกดลิงก์ไปครับปุ๊บหนึ่งครั้ง แล้วกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะฮะ ตรงนี้รอมันโหลดรอมันโหลดไปเลยเนาะ อ่ะพอมาโหลดเสร็จมันจะขึ้น get download นะฮะ กด get download ไปเลยนะผมนะ แล้วก็เห็นนี้ไหมครับ ลิงก์สีเขียวตรงนี้ กดลิงก์สีเขียวตรงนี้ทีเนาะ ปุ๊บ มันจะดาวน์โหลดให้เรานะฮะ นี่เรียบร้อยเนาะ อ่ะถ้ามาขึ้นเปิดแบบนี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อย่างต่อมานะผมแนะนำให้คุณผู้ชมไปโหลดแอป RX File Explorer ตัวนี้เลยครับ ก็ที่แนะนำให้โหลดนะเพื่อที่หน้าตาของแอปแตกไฟล์ของคุณผู้ชมและผมเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเนาะ ตรงนี้แนะนำใช้ตัวเดียวกันนะครับ จะได้ไม่งงเนาะ อ่ะขึ้นเปิดแบบนี้เป็นอันเรียบร้อยครับ โอเคครับหลังจากโหลดมาแล้วนะครับก็ทำการกดเข้าแอป RX File เลยเนาะปุ๊บเข้ามานะฮะตรงนี้มันจะให้เราไปอนุญาตเข้าถึงไฟล์เนาะกดยอมรับไปนะผมนะ แล้วก็กดติ๊กให้สิทธิ์การเข้าถึงไฟล์ทั้งหมดนะฮะปุ๊บอ่ะแล้วกดอนุญาต เรียบร้อยนะมันก็จะพาเราเข้ามาหน้าแอปเนาะอย่างต่อมานะให้เราไปที่ตรงนี้ที่เก็บข้อมูลเห็นปะตรงที่มันเขียน 29% ตรงนี้เห็นไหมที่เก็บข้อมูลเข้าไปนะฮะต่อมานะเลือกไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเนาะเพราะว่าเราดาวน์โหลดมามันก็อยู่ที่ดาวน์โหลดนะฮะเข้าไปที่ดาวน์โหลดเนาะทีนี้เราจะเห็นนี่ไฟล์นี้ Export แล้วนี้ import export ตรงนี้นะ button เห็นไหมเราจะเข้ามาเจอแล้วนะครับ ให้ทำการลองกดเปลี่ยนชื่อดูเนาะ กดค้างที่ไฟล์ก่อนนะฮะ ให้มันขึ้นติ๊กถูกนะ แล้วลองกดเปลี่ยนชื่อ ตรงนี้คุณผู้ชมมาเช็คชื่อก่อน เห็นไหม ตรงนี้นะครับผมนะ ให้ทำการลบคำว่า .zip เรานะครับต้องการแค่ตรงคำว่า mcpack เนาะ เห็นไหม mcpack .zip ไม่เอานะ เอา .zip ออกครับ นี่เอา .zip ออกไปนะ หรือคำว่า .mcpack แบบนี้นะ แล้วกดตกลงปุ๊บ ทีนี้ทำการกดคลิกที่ตัวไฟล์หนึ่งครั้งเนาะ อันนี้คลิกเฉยๆนะ คลิกธรรมดานะ ปุ๊บ คลิกเปิดเนาะ ทีนี้เลื่อน เลื่อนหาครับ หา Minecraft ของเรา Minecraft อยู่ไหนเอ่ย นี่เจอแล้ว กดติ๊ก Minecraft ปุ๊บ ติ๊ก Minecraft นะ แล้วกดเฉพาะครั้งนี้หรือเสมอก็ได้ ผมกดเสมอนะ ปุ๊บเข้าไป มันก็จะเด้งเข้าเกมนะฮะ อันนี้จะเป็นการลง add-on อัตโนมัติเนาะ ก็ใช้เป็นไฟล์ mcpack นะครับผม รอเข้าเกมสักครู่นะฮะ ฟึบนะฮะ เข้าเกมเรียบร้อย import started นะครับผมนะ นี่ก็จะขึ้นหน้าปก add-on ของเรามาเนาะ เป็น import export add-on button เนาะ โอ้ยครับ ตอนนี้ครับตัวเกมของเราก็พร้อมที่จะ export map แล้วนะครับ เราก็ไปดูวิธีการพร้อมๆกันเลยเนาะ โอ้ยครับ ตรงนี้ครับเรากด play เข้าไปที่เกมได้เนาะ แล้วก็เราก็ไปเลือก map นะครับว่าเราจะ export map ไหนบ้างนะครับ ตรงนี้ใครนับมี map เยอะๆเหมือนผมนะ 48 map 80 map เป็น100 map อย่างเงี้ย แนะนำว่าให้เลือก map แบบสำคัญสำคัญหน่อยนะ ไม่ต้อง export ทุกอันก็ได้เนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะฮะ จริงๆมันมีวิธีในการแบบ export ทีละหลายๆ map หรือว่า backup ไฟล์ทั้งหมดของตัวเกมด้วยนะ แต่อันเนี้ยเราต้อง manual เข้าไปทำเองในไฟล์ลึกๆ ซึ่งวันนี้ผมยังไม่ได้สอนวิธีนั้นเนาะ วันนี้จะมาสอน export แบบ simple ง่ายๆ แบบเรามี map แบบคัดมาสัก 10 map 15 map หรือแบบ 5-6 map อะไรเงี้ย เอาเฉพาะ map สำคัญพอเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเยอะนะฮะ ใครมี map เยอะๆอยากจะ backup ทั้งหมด เอาไว้คลิปต่อๆไปเนาะ คอมเมนต์ขอกันมาได้นะฮะ โอเค สมมุติผมจะ backup เป็นแบบนี้ เห็นปะ test command ตรงนี้เนาะ ผมกด edit ไปครับ edit ไปก่อนนะ ปึ๊บเข้าไป ทีนี้นะครับทำการเลื่อนฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันเลื่อนได้นะ เลื่อนขึ้นปุ๊บ แล้วก็เลือกไปที่ resource pack ครับ กดที่ resource pack เนาะรอแป๊บนึงนะฮะ ทีนี้อ่ะเราก็มากดตรงของใครนะ ถ้าอยู่ที่ active เนี่ยให้กดมาตรง available ตรงนี้ก่อนนะ ปึ๊บ มา available แล้วก็ทำการกด wanted ตรงนี้เนาะ อ่ะ 45 ตรงนี้นะฮะ โอ้โห เครื่องน้องผมนี่ลง add-on มาเยอะเลยนะฮะ ของคุณผู้ชมน่าจะมีน้อยกว่านี้นะ เลื่อนหาครับผม เลื่อนหาเลื่อนหา add-on ของเรานะฮะ นี่นะฮะ import export button นะผมนะ อันนี้นะฮะ กดตรง activate นะผมตรงด้านหลังรูปบวกนะ activate ไปนะฮะ เลื่อนขึ้นไปข้างบนเนาะ เลื่อนกลับไปนะฮะ ทีนี้ให้เราไปกดตรงคำว่า active เนาะ ปึ๊บเข้าไปนะผมนะ เราจะเห็นว่า add on import export button ตรงนี้มันขึ้นมาแล้วนะฮะ ถ้าเกิดขึ้นตรงนี้นะ ตรง active นะมันขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็เป็นอันเรียบร้อยนะเรากด play เข้าไปได้เลยครับ play เข้าเกมไปเลยนะฮะ ตอนนี้มันจะมีปุ่ม export ขึ้นมาในเกมนะผม ปึ๊บนะผมนะ ตอนนี้เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนนะ ทีนี้นะครับทุกคนจะถามว่าปุ่ม export map เนี่ยมันอยู่ตรงไหนใช่ไหม ตรงนี้คุณผู้ชมกด stop เกมก่อนครับ ไปที่ setting เนาะ เข้าไปที่ setting นะฮะ พอเข้ามาหน้านี้นะครับทำการเลื่อนเนาะ เลื่อนล่างสุดเลยครับ เลื่อนล่างสุดนะ ฟืบปึ๊บ เห็นอะไรไหมครับ export template ครับ ปกติ export template ตรงนี้ไม่มีเด้อ มันจะมีหลังจากที่เราใส่ไอตัวแพ็กเสริมตัวนี้เท่านั้นเนาะ ทีนี้คุณผู้ชมก็กด export template ตรงนี้ครับ กดเลยครับ ปึ๊บ เข้าไป มันจะเด้งไปหน้าไฟล์ในเครื่องของเรานะผมนะตรงนี้นะผมนะให้เราทำการเลือกว่าจะเซฟไว้ไหนนะครับผมนะแนะนำให้ทำการกดตรงนี้เห็นตรงจุด3ขีดด้านบนป้างค่าคำว่าดาวน์โหลดอ่ะกดไปเนาะตอนแรกมันอาจจะอยู่ที่อื่นนะเราก็เลือกไปที่ตรงชื่อโทรศัพท์เราทุกคนชื่อโทรศัพท์เรานะปึ๊บเข้าไปนะผมนะทีนี้เราดูเลยเราอยากเซฟไว้โฟลเดอร์ไหนผมชอบเซฟไว้ที่ดาวน์โหลดนะผมก็เลือกโฟลเดอร์ดาวน์โหลดปึ๊บอันนี้คือมันเข้ามาในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดแล้วทีนี้นะครับตรงนี้ผมแนะนำให้ทุกคนนะทำการเปลี่ยนชื่อนิดนึงเนาะกดเข้ามาเปลี่ยนชื่อนะลบครับและเปลี่ยนเป็น MC World ครับ WORLD เนาะเปลี่ยนเป็น MC World แบบนี้นะฮะแล้วกดเสร็จสิ้นเนาะปึ๊บเซฟไปนะฮะปึ๊บเข้ามาเราไปหนึ่งเนาะสักครู่สักครู่นะฮะฟึบนะผมนะ export map export world started นะเห็นไหม นี่นะผมนะ export world finishes เรียบร้อยนะผมนะก็เสร็จแล้วนะนี่คือการ export world ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับทีนี้เราก็ออก world และไปเช็คที่แอปไฟล์ได้เลยว่าไฟล์ map ของเรามาหรือยังนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการเข้าไปเช็คไฟล์ของเรานะว่าไฟล์ของเรามาหรือยังเนาะก็เข้า ice file เลยครับปึ๊บเข้าไป อ่ะทีนี้เลือกที่เก็บข้อมูลเนาะแล้วก็ผมเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดใช่ไหมครับเก็บไว้ที่ไหนเข้าโฟลเดอร์แล้วนะผมเก็บที่ดาวน์โหลดอ่ะผมก็เข้าที่ดาวน์โหลดนะฮะปึ๊บทีนี้เห็นอะไรไหมครับนี่ครับ map ชื่อ map ผมนะ test command ตรงนี้เนาะมาแล้วนะฮะก็เราทำการเปลี่ยนชื่อเป็น MC World ใช่ไหมอ่ะชื่อรหัสสกุลเนี้ยสามารถนำเข้าเกมอัตโนมัติได้เลยนะฮะให้เรานะทำการคลิกนะคลิกธรรมดานะครับที่ตัวไฟล์หนึ่งทีปุ๊บทีนี้เหมือนเดิมครับเลื่อนหา Minecraft เนาะ Minecraft นี่เจอ Minecraft และกดติ๊ก Minecraft และกดเสมอเลยครับฟึบเข้าไป มันจะเด้งเข้าเกมนะครับเดี๋ยวดูกันว่า map จะใช้งานได้หรือเปล่านะฮะ map จะ export เข้าเกมอัตโนมัติเนาะดูนะครับ นี่นะครับ world import started เนาะ เรียบร้อยนะผมนะfinishes ก็คือเสร็จแล้วนะครับผมนะเราลองกด play เข้าไปนะฮะฟึบเป็นไงครับ นี่นะครับ test command เข้ามาอีก map หนึ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นหน้าปกล่าสุดตอนที่เรากดออกนะก็จะเป็นหน้าปกนี้นะฮะทีนี้ผมจะลองเข้าไปใน world นะว่าเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะลองเข้าไปดูนะ นี่นะครับก็ map เดียวกัน world เดียวกันเป๊ะเนาะก็เข้าเล่นได้ตามปกตินะครับอันนี้ก็คือการimport กลับเข้ามาในเกมเนาะผมก็ลองกดเปิดไฟล์ให้ดูแล้วว่าไฟล์ใช้ได้หรือเปล่านะครับ เท่านี้นะคุณผู้ชมก็จะได้ไฟล์ map แบบเป็น external file สำเร็จรูปแบบนี้พร้อมลงเนาะเรานะก็สามารถนำไฟล์นี้ไปเก็บไว้เครื่องเพื่อน เก็บไว้อัปโหลดขึ้น Google Drive หรือว่าจะทำเป็นลิงก์แจก map จะไปส่งไปเก็บในคอมไปเปิดในคอมเนี่ยเราก็สามารถเล่นแบบนี้ได้ทุกเครื่องแล้วนะครับก็แค่สมมุตินะสมมุติผมส่งไฟล์นี้ไปเครื่องเพื่อนใช่ไหมผมก็แค่กดคลิกเปิดเนาะคลิกเปิดเมื่อกี้ปุ๊บให้มันเข้าเกมอ่ะนึกออกไหมมันก็ลงได้แล้วนะครับผมนะส่งไฟล์นี้ไปเปิดเครื่องใครที่มี Minecraft Bedrock หรือว่า Minecraft PE เนี่ยสามารถเปิดได้เลยเนาะเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือผม export map ซ้ำมาอีกทีนะ ก็เข้ามาหลาย map แล้วนะครับ ในกรณีที่เราจะย้ายโทรศัพท์นะครับผมนะเราก็สามารถใช้วิธีการexport ไฟล์แบบนี้ได้เช่นกันเนาะก็อาจจะอัปโหลดขึ้น Google Drive ไว้ก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยโหลดกลับลงมาแล้วก็ค่อยติดตั้งลงบนเครื่องใหม่ของเราก็ได้นะครับผมนะขอแค่ได้ไฟล์นี้มาแล้วเก็บให้ดีเนี่ยก็จบแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับน้องๆบางคนอาจจะถามว่า เอ้าพี่ แล้วถ้าเกิดผมใส่ add-on ลง map ไปหลายตัวล่ะ save map add-on จะตามไปด้วยไหม ตรงนี้ผมบอกเลยว่า add-on ทุกอย่าง อะไรก็ตามที่เราใส่ไว้ใน map จะตามไปหมดนะ ไม่ว่าจะเป็น Resource Pack Texture Pack add-on ต่างๆที่เราใส่ไว้เนี่ย อันนี้ตามไปหมดเลยครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าข้อมูล player จะตามไว้ด้วยหรือเปล่าสมมติ เราเคยเล่นกับเพื่อน 4-5 คนอย่างเงี้ยเวลาเราส่งไปเครื่องเพื่อนหรือส่งไปเครื่องอื่นเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า เอ้ย เออ เวลาเพื่อนกดเข้าเกมมาเนี่ย มันจะไปเกิดจุดล่าสุดที่เขาออกเกมหรือเปล่าเนาะ ผมไม่มั่นใจอย่างเดียวคือเรื่องข้อมูลของ player ว่ามันเซฟไว้หรือเปล่า แต่สำหรับคนเล่นคนที่เป็นเจ้าของ map อะนะ อันนี้เหมือนเดิมเว้ย แต่คนอื่นๆน่ะที่แบบจอยเข้ามาเล่นน่ะ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันจะเซฟไปหรือเปล่าเนาะ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่เล่นกับเพื่อนหลายคนนะครับ ผมแนะนำให้เอาไอเทมในตัวเพื่อนเนี่ยใส่ในหีบเก็บไว้ก่อนที่จะเซฟ map นะครับ คือจุด spawn เนี่ยถ้าเกิดคนละที่เราสามารถเดินกลับมาได้ แต่ไอเทมหายแล้วหายเลยนะครับ เอาใส่หีบไว้ก่อนแล้วค่อย export map เหมือนเมื่อกี้นะครับ แต่ที่เหลือเซฟหมดครับ add-on มาครบเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะลองให้ดูเนาะเราก็กด edit เข้าไปเนาะ edit นะ edit เข้าไปนะผมนะอ่ะเดี๋ยวเข้าให้ดูเลยนะฮะ อันนี้เป็น map ที่น้องผมเล่นไว้เนาะ นี่กดเข้ามาเห็นไหมนี่นะครับ มี add-on active อยู่แล้วนะ2อันนะ อ่ะลองดู behavior ดิ นี่นะ มี 2 อันครบนะ ดูนะ มี 2 อันนะ อ่ะผมจะทำการใส่ add-on export เข้าไปเนาะนะเหมือนเดิมเนาะ ไปที่ available แล้วเลื่อนหาเลยครับ นี่นะครับ กด active เข้าไป กดไปตรง active ตรงนี้ อ่ะ เห็นไหมผม export add-on เข้ามาเพิ่มอีกอันนึงนะ อ่ะ ทีนี้เราจะลอง export ดูว่ามันจะ save add-on เราตามมาด้วยหรือเปล่านะฮะ โหลดไปเลย โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในเครื่องน้องผมเป็นที่เรียบร้อยนะ โห ดูไอเทมก็รู้นะว่าไม่ธรรมดานะฮะ อ่ะ กด stop game ไป setting เนาะเราจะ export map น้องผมกันนะฮะ เลื่อนไปข้างล่างนะผมนะ โอ้โห resource pack เต็มมากนะฮะ หวังว่าจะไม่ตีกันนะ โอเค ไม่ตีกันนะฮะ นี่นะครับ export template นะครับ กดไปเลยครับปึ๊บเข้าไปนะผมนะ นี่นะทำได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนชื่อนะ เปลี่ยนชื่อเป็น MC World เนาะ แบบนี้นะผมนะแล้วกดเสร็จสิ้นนะฮะ ฟืบนะผมนะ เรียบร้อยนะ นี่ก็คือการ export map add on เนาะ ถ้ามันขึ้น export เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามันขึ้น finish ว่านะฮะ รู้สึกว่า map ที่แบบมี add on เยอะเนี่ยจะ export ค่อนข้างนานเนาะเห็นไหม export in progressing ตรงนี้เนาะรอแป๊บหนึ่งเนาะฟืบฟืบได้ไหมได้ไหม นี่นะผมนะ finishes นะผมนะเรียบร้อยเนาะ ถ้าเกิดขึ้น finish แบบนี้เป็นอันใช้ได้นะ เท่ากับว่าเซฟเรียบร้อย แต่ใครที่ลง add on เยอะกว่านี้ก็อาจจะนานกว่านี้นะ ต้องรอนิดนึงนะ ห้ามปิดเครื่องนะ รอจนกว่าจะขึ้น finish ก่อนนะครับ แล้วค่อยออกนะผมนะ แบบนี้นะ ตอนนี้ครับในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของผมก็มี test add-on เข้ามาอีกอันหนึงแล้วนะ ผมจะลองกดดูว่ามันใช้งานได้ไหมเอ่ย กดแตะเข้าไปนะฮะ ฟืบนะ มันก็จะเข้าเกมมาดูว่า add-on จะมาครบหรือเปล่านะฮะ ฟืบเข้ามานะผมนะ นี่ import started แล้วได้ไหมเอ่ย อ่ะเรากดเข้าไปดูกัน อันนี้นี่มาแล้ว finishes เนาะ รู้สึกว่า map พวกแบบใส่ add-on หรือ map ใหญ่เนี่ยจะช้ากว่าปกตินึงนะ ต้องรอหน่อยนะ กดเข้าไปนะฮะ อ่ะเรียบร้อยนะ โอ้โห test add-on 2อันนะฮะ เราลองกด edit ไปก่อนเลยนะ ผมจะเช็คก่อนว่า add-on เข้าหรือเปล่านะฮะ ไปที่ resource นี่นะผมนะ 3 อันนะ เข้าครบนะ 3 อันนะ มาเต็มนะ behavior ล่ะ มาเต็มนะครับผมนะ behavior ก็มาครบเนาะ ก็อ่ะเราเช็คแล้ว add-on เข้าไอเทมพังหรือเปล่า ไปเช็คในเกมอีก ถ้าไอเทมพังก็แสดงว่าใช้ไม่ได้เนาะ ถ้าเกิดใช้ได้ไอเทมต้องไม่พังนะครับ โอ้โห ตอนนี้โหลดหน้าปกเกมมาแล้วนะฮะ ถ้าโหลดมาแบบนี้เนี่ยแสดงว่า Resource Pack ไม่พังเนาะมาเต็มนะ ฟืบเข้ามาเป็นไง นี่นะครับผมนะ ไอเทมอยู่ครบนะ มาเต็มนะไอ้นง add-on นะลองกดเข้ามาดูดิก็ไม่รู้ว่าน้องผมเล่น mod อะไรก็ไม่รู้นะฮะดูจาก Resource Pack ก็เอาเป็นว่าไม่พังเนาะลองเอาบล็อกมาวางดิ นี่นะฮะทุกคนนะ ทั้ง Resource Pack add-on เข้ามาเต็มครบจบเหมือนเดิมนะครับ เท่านี้นะครับเราก็สามารถเซฟ map ได้ตามใจเราต้องการเนาะอันไหนสำคัญบ้างก็เลือกเซฟได้หมดเลยครับ แนะนำนะครับใครมีปัญหาจะไปต้องลบเกมเกม bug ออกเวอร์ชัน beta ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยให้ทำการเซฟ map แบบนี้ออกเป็น external file เหมือนเมื่อกี้ก่อนเนาะทีเนี้ยเราค่อยลบเกมนะ ต้องเซฟไฟล์ map ออกไปก่อนแล้วค่อยลบเกมเนาะถึงจะปลอดภัยที่สุดนะครับก็ใครใช้วิธีนี้แนะนำว่า คัด map นิดนึงก็ดีนะไม่ต้องเซฟทั้งหมดก็ได้ไม่งั้นมันจะเสียเวลาเนาะเห็นไหมนั่งกดเข้ากดออกเกมอยู่มันจะเสียเวลาเนาะสักแบบ10 map อะไรเงี้ยก็ถือว่าเยอะแล้วเนาะแต่ถ้าเกิดใครว่างจะนั่งทำทั้งหมดก็ได้เนาะ ตรงนี้นะครับผมมี trick ในการช่วยเพิ่มความเร็วสำหรับคนที่ต้องการ export map เยอะๆนะครับ ให้ทุกคนนะครับเข้าไปที่ setting และไปใส่ resource pack ใน setting เนาะไปที่ setting นะครับ แล้วก็เลื่อนหา global resource เนาะนี่เจอแล้วที่ global resource ตรงนี้เนาะมันจะเป็นการใส่ resource pack ในตั้งค่านะครับ เลือก my pack เนาะเป็นแพ็คของเราเนาะแล้วก็จะเจอนี่ import export add on button ตรงนี้นะกด activate ด้านล่างเนาะปึ๊บเข้าไปนะฮะเป็นการ activate เนาะกดดูตัวเขา active นะกดออกมาถ้ามันขึ้นแบบนี้เป็นอันเรียบร้อยเนาะและกดออกจาก setting ได้เลยนะฮะฟึบรอแป๊บนึงเนาะฟึบนะเรียบร้อย ทีนี้นะครับตัวเสริม export map เนี่ยมันก็จะติดอยู่บนตัวเกมเราเลยเนาะเวลาเรากด play เข้ามาเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องมาเลือกกด edit นะเราไม่ต้องมาคอยกด edit ใส่ add on ทีละอันและเรากดเข้าเลยเราอยากเข้า map ไหนเราเข้าเลยนะ ไม่ต้องใส่ตัวเสริมแล้วเราเข้าได้เลยนะฮะสมมติผมเลือกเข้าเป็น map GG No 1นะเข้าไปเฟิร์ฟเข้าไปนะฮะสังเกตนะผมไม่ต้องมาใส่ทีละอันนะเข้าได้เลยนะฮะโอเคครับตอนนี้เข้ามาใน map แล้วนะครับก็ทำการกด setting เลยฮะไปที่ setting เนาะทีนี้เลื่อนล่างสุดนะฮะฟื้บไปนี่นะผมนะ export template มาแล้วเนาะไม่ต้องมาคอยใส่แยกทีละ map ให้เสียเวลาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูอีก map หนึ่งนะฮะ map noob แล้วกัน โอเคฮะ เข้ามาแล้วนะครับ กด setting ไปเข้า setting นะฮะ เข้ามาเลื่อนล่างสุดนะครับผมนะ ก็จะขึ้นทุกอันเรียบร้อยเนาะเห็นไหมจบจบครบนะ ไม่ต้องคอยลงแยกทีละ map ก็ช่วยประหยัดเวลาได้ประมาณหนึ่งนะครับ โอ้ยครับสำหรับวิธีการที่สอนไปเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นการexport map ผ่านตัวเกมโดยตรงเนาะก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและน้องๆก็ทำตามได้ทุกคนนะครับผมแต่สำหรับบางคนที่เป็นยูทูบเบอร์เหมือนผมนะแบบสายซีเรียสหน่อยเนี่ย map ต้องมาครบ add-on ต้องมาเต็ม ทุกอย่างตั้งค่า setting มาหมดเนี่ยมันมีวิธีการ backup ทั้งหมดด้วยนะครับวิธีนี้จะเหมาะกับคนที่มี map หรือมีไฟล์เยอะๆเนาะเพราะว่า backup ทีเดียวจบได้กลับมาทุกอย่างนะครับแต่ข้อเสียคือจะยุ่งยากหน่อยต้องเข้าไปทำเองไปวางไฟล์เองทุกอย่างเลยนะครับแต่สำหรับคนที่มี map หรือมีไฟล์เยอะเนี่ยทำวิธีนี้ยังไงก็ไวกว่าเนาะเพราะมานั่ง export แต่ละ map เนี่ยมันโคตรช้าเลยนะฮะ สำหรับการ backup ไฟล์เกมทั้งหมดแบบนี้นะครับ สามารถทำได้ทุกเวอร์ชันนะ ไม่ว่าจะเป็น Bedrock Java หรือ PE โทรศัพท์ทำได้ทุกเวอร์ชันและผมก็ลองมาแล้วเนาะแน่นอนนะว่าคนเล่น Minecraft นานๆอย่างผมเนี่ยเคย backup มาหมดแล้วนะ ไม่งั้นไฟล์หายแน่นอนนะฮะ ใครอยากเรียนรู้แบบจัดเต็มก็สามารถคอมเมนต์ขอกันมาได้ที่ด้านล่างเนาะก็เดี๋ยวอนาคตไว้ว่างๆมาทำสอนให้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ยังไม่รู้นะครับตอนนี้นะครับช่องบัง303 Gamer มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับโดยราคาเริ่มต้นนะครับถูกมากเลยนะครับอยู่ที่ 25 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับก็มาพร้อมกับสิทธิพิเศษอีกมากมายที่รอคอยคุณผู้ชมอยู่นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สมัครเป็นระยะเวลานานนะครับก็จะมีการอัปเกรดของป้ายข้างชื่อด้วยนะครับยกตัวอย่างของน้องโคยเกะเนี่ยก็อัพไปอยู่ในระดับที่3แล้วเนาะก็ฝากช่วยแชร์ต่อแล้วก็เข้ามาสนับสนุนผมเป็นการพิเศษกันได้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ